สวัสดีครับ อยู่ที่วัดคงคารามนะครับ จังหวัดราชบุรีครับอำเภอโพธารามวันนี้เราอยู่กับพ่อปู่นะครับพ่อปู่โพ เป็นโพใหญ่มาก โพนี้ประมาณ10คนโอบ แล้วก็คนก็จะนิยมมาขอโชคขอลาภนะครับ แล้วก็มาแก้บนนี่ ฉายแต่ละครั้งไม่เกิน3คืน เปิดเสียงไม่ดังเกินไป ติดต่อจะเธอมีคนนะถูก มีคนได้รับโชคนะหรือว่ามาแก้บนเยอะเนาะบนบานศาลกล่าวพ่อปู่นะครับ ต้นโพโพใหญ่10คนโอ้โห อันนี้มีไม้ค้ำโพเนาะตามประเพณีโบราณ ของชาวมอญ นี่นะครับ โพใหญ่มาก ไม่เกิน10น่าจะเกือบ20คนโอบนะตรงนี้โพนี้ใหญ่มากนะเพื่อนๆ นี่ โพนี้นะอายุเกือบน่าจะ หลายร้อยปี องค์พ่อปู่นะครับพ่อปู่โพใหญ่นี่ณวัดคงคารามแห่งนี้นะครับนี่ มีคนมาประดับไฟนะครับ นี่ศาลหลานปู่อยู่นี้
ต้นโพเก่าแก่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแห่งนี้ ซึ่งถ้ามีคนมาขอโชคขอลาภก็จะได้รับโชครับลาภเป็นประจำ ต้องมีการแก้บน เป็นประจำ
15 16 17เนาะ นี่ก็ สาธุสาธุเนี่ย เดี๋ยวเราจะบอกกล่าวพ่อปู่นะสาธุนะโอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บอกกล่าวพ่อปู่นะพ่อปู่โพใหญ่นะ ขอให้วันนี้เนาะลูกมาขอโชคขอลาภกันที่นี่เนาะที่วัดคงคารามแห่งนี้ให้เห็นเลขเห็น โชคได้รับโชคกลับไปนะครับผู้คนที่ยังไม่เคยมา ทำบุญที่วัดคงคารามนะจังหวัดนคร ราชบุรีอำเภอโพธารามก็สามารถแวะเวียนกันมาทำบุญได้นะครับนี่ เราอยู่กับพ่อปู่ต้นโพนะครับ เราบอกกล่าวพ่อปู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราดูด้านในนะด้านในจะมีแค่ใบเสมาเนาะ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นเป็นเลขไหมครับ เห็นเหมือนเลขเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าจะเป็นเลขว่าเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ ตอนนี้ณตอนนี้ผมเห็นเหมือนเป็นเลข7เลข3จะต้องดูว่า ตอนตัดต่อจะเห็นเป็นเลขอะไรนะ อันนี้คือในบริเวณของศาลเนาะพ่อปู่เนาะ เดี๋ยวเราไปขอโอ้โห เพื่อนๆนี่ สาธุสาธุอ่ะต้นโพใหญ่เราบูชาต้นโพใหญ่นะครับฉันนัง ปฏิคิปามิลุขมูลิกังคังสมาธิยามิอ่ะ ขอให้เราได้เห็นเลขนะครับบันดาลโชคบันดาลลาภเนาะ โอ้ อย่างที่เล่านะครับประมาณ20คนโอบได้ขนลุกมาก นี่ เป็นโพใหญ่นะ โพใหญ่วัดคงคารามนะครับ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับนี่ เห็นตามรอยไหมเห็นเป็นเลขไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวพาทุกคนส่องนะต้นโพใหญ่ ตรงนี้เหมือนเลขไว้เพื่อนๆนี่ เหมือนมากเลยนะเหมือน52นะ เหมือน52หรือ50เพื่อนๆนี่ โอ้เพื่อนๆเห็นไหมผมเห็น3ตัวนะเนี่ย นี่ ผมเห็นเป็น5นะครับ52แล้วก็5อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขึ้นเลขให้นะ525เนี่ย ใหญ่เนาะครับ ต้องส่องดูจุดอื่นบ้างนะครับ นี่เรากำลังอยู่กับต้นโพใหญ่นะอายุมากกว่า 100 ปีแน่นอนเนาะนี่ ไม่งั้นก็จะไม่ ขนาด20คนโอบขนาดนี้นะนี่กับศาลพ่อปู่เนาะครับ ศาลพ่อปู่ต้นโพใหญ่นะครับที่วัดคงคารามด้านหลัง วัดนะครับติดกับโรงเรียนคงคารามเนาะ เห็นแล้วขนลุกมากเลยเพื่อนๆต้นโพขนาดนี้นะนี่ ใหญ่มาก พี่มงคลหาเลขต้นโพให้สักเลขสิ โพ20คนโอบอะซึ่ง
เนี่ยเหรอ
ใช่
20คนโอบ
20คนโอบ
ใหญ่ๆมาก
ใหญ่มากแบบ แล้วก็มีคนมาขอแก้บนอยู่เป็นประจำ
ไม่มีเลขพี่มง
นี่ไงดูของไหว้เทียบ
ใช่
เนี่ยมันมีเลขเลย
นี่ต้นเก่าเนี่ยอันนี้ต้นเก่า
แล้วก็แตกกิ่งก้ามาเหรอ อ๋อ
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มากเห็นไหมเห็นเลขไหม
ไม่เห็นเลย
เห็น252อยู่ตรงเนี้ย
เอาเห็น 78อ่ะ
252เอ้ย 525อยู่ตรงนี้
178พี่มง
ไหน
นี่ชัดมาก 178นี่78
อ่ะ อ๋อ เอาเห็นแล้วนะครับ
78ชัดเลย
สีดำเหรอ
สีดำ
เออ ทำไม
นี่
ไหนอองชี้ดิ
เหมือนไหม
นี่
อ๋อเออ
ชัดไหม 78โอ้ย
78
98ป่ะ
178 178
178ใช่
178พี่มง
3 ตัวเลย178 1คือตัวหน้า
ไหนวะ
นี่
เอาชี้1
178 เนี่ย
อันนั้น 78นั้น7 ใน 8 1อยู่ข้างหน้า
8 เนี่ย 178เห็นปะ
โอเค
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหนชี้ใหม่ดิยังไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่178เนี่ย
เออชี้ข้างบนนู้น
นี่178
อ๋อโอเค
เห็นไหม
78ชัดมาก
ดูถ่ายไว้ดูถ่ายนี่ไว้
178นะครับสำหรับองค์ปู่เนาะ องค์ปู่ต้นโพใหญ่ที่นี่เนาะ เพื่อได้รับโชครับลาภแล้วเป็นโพรงอะไรพี่โพรงเกิดขึ้นยังไง
ไหนก็เป็นต้นเก่าไง
เนี่ย หรอ
หมายถึงต้นนี้ไงกิ่งเนี้ย
อ๋อ
มันตายไงเนี่ย อีต้นนี้มันก็เลยโอบอยู่นี่ไง
ดูสินั่นน่ะนี่เหมือนเลขอะไรนั่นน่ะ นี่ดูดิ7 ไหมพี่เนี่ย
ไป ข้างในจะมืดนะเมื่อกี้ถามน้องอยู่
เนี่ย ใช่ไหม เอาดูดิใช่ไหม
ลองถ่ายของเขาอยู่
อะไรเนี่ยเอาพี่7อะไรอะอะไร7เนี่ย ใช่ไหม ได้ประมาณนี้เพื่อนๆ
ต้นโพ
โพพระเนี่ยโพพระ20คนโอบ
20คนโอบ ต้นโพ
ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ พ่อปู่นะครับนี่
ครับใหญ่โตมากทุกคน นะครับอันนี้พี่จุดไปหรอ
ดูทูบ จ้าจุดไว้
อ๋อ
ดูธูปมงคลนะครับนี่
จุดทูปเลขมงคลไว้ด้วย
พี่จุดทูปเลย
ดูธูปมงคลที่เราจุดไว้นะครับ
โอ้ใหญ่ แต่ว่า
ชัดเจนเลย
องค์เป็นแค่เป็นองค์เดียว
เป็น6เป็น4เป็น1
จะมีองค์นะทุกคนเพราะว่า
นี่
พระตั้งอยู่
641นะครับธูปมงคลวันนี้ขององค์ปู่โพใหญ่นะครับ641ใครสนใจนำเลขขององค์ปู่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ เลขชัดด้วย
ครับ
ใช่ใช่
เจ็ดเนาะ
ครับสำหรับวันนี้นะเลขของบริเวณศาลนะพ่อปู่ต้นโพใหญ่นะครับที่วัดคงคารามนะอำเภอโพธารามจังหวัด ราชบุรีได้ประมาณนี้นะครับผมสรุปไว้ตรงนี้นะครับ
เอ๊ะจุดธูปไปเหรอ
ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องนะครับ ขอให้คนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูออง ขอท่านรับโชคในงวดนี้นะครับผมวันที่17มกราคม2569นะครับโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ